bankai。水無月。
เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับ แล้วเราอยู่กันในเกม TYPE://SOUL เช่นเคยเลย หายหน้ากันไป2วันนะฮะ โอ้โห มีคนบ่นคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า คงไม่มีหรอก <laughs> อ่ะ วันนี้ครับผมมีในส่วนของเคสหนึ่งน้องเขาพูดว่า พี่ช่วยทำรีวิว Shikai ฝั่งยมทูตทุกชิ้นได้ไหม <laughs> โอ้โห นี่เอาตายเลยนะ ทุกชนิดนี่เอาผมตายเลยนะ ไม่ไหวมั้ง แต่ก็ผมจะพยายามก็แล้วกันนะครับ ถ้าทำได้ก็จะทำออกมา แต่วันนี้ครับผมมีทีเด็ดมาให้ดู ผมว่าหลายๆคนคงสังเกตเห็นหลอดแล้วครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวใน2ตัว Shikai เลือดนะครับผมเป็น regen 1% ที่เรียกได้ว่าออกโคตรจะยากนะครับ แล้วก็ราคาในตลาดค่อนข้างจะสูง น่าจะสักประมาณ 2,000 ได้เลยนะ ราคาผมเห็นมาผ่านๆเนาะ แต่ว่านี้ทำบังไคแล้วก็อาจจะแพงขึ้นมาอีกนะฮะ ไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ย hyper แดก <laughs> อ่ะ วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญเป็นกระสอบทรายชื่อเดโมน้องรักผมเองครับ กล่าวทักทายคนดูได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ เอาเสียงแบบดีๆ
อันนี้แหละพี่เสียงดีผมปกติมันเป็นอย่างนี้
ไอ้ยพูดชัดๆดิพูดชัดๆก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ้ยทำไมต้องทำเสียงเด็กด้วยวะ วัยรุ่น FiveM ปะเนี่ย
ไม่พี่ไอ้ปกติพูดเป็นอย่างนี้
ไม่นะ <laughs> เหมือนแอบแม่คุยอ่ะ
โอ้
อ่ะ วันนี้น้องเดโมนะครับ จะมาเป็นคน test ให้กับผมเนาะ เนื่องจากน้องบีมเกมไม่อยู่นะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill กันเลย อย่างแรกครับ skill Z เหรอ
สองข้าวไก่
เอ้า เดี๋ยว <laughs> มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย skill Z เฮ้ย ไม่เอาดิ ถามจริง ขออีกทีนะ ขออีกทีเดโม อีกที ทำไมมันถอยหลังอ่ะ มันเอาไว้ทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วรีวิวแบบไม่มีความรู้ด้วย real ๆเลยนะท่านผู้ชม คลิปนี้แบบ real ๆเลยนะฮะ เพิ่งได้มาด้วย โอ้โห คือยังไง คือกูจะ skill ใส่มึงใช่ไหม กูต้องหันหลังให้เหรอ
อ่ะพี่
หรือเปล่า ใช่ปะ อ๋อ ไอ้นี่ไงเดโม นาคอสไง นาคอสใน ROV เนี่ย ใช่เลย เห็นปะ แล้วก็จิ้มต่อ ว่าแน่ๆเลย อ่ะ มาดู skill ถัดไปกัน skill Z ไม่รู้นะ ส่วนตัวผมให้คะแนนสำหรับ regen เนี่ย เอาไป1พอ มึงเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะมันเล็งอะไรได้วะ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
เมื่อกี้มันมีสายอะพี่สายสีแดงๆอะ
อ๋อถ้าโดนมันถึงจะไอ้นั่นเหรออ๋อเหรอ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ skill Z เนี่ยผมให้แค่1คะแนนพอนะครับใช้จริงผมมองว่าไม่ค่อยน่าจะมีประโยชน์เพราะว่าส่วนใหญ่อะเราจะหันหน้าสู้กันถูกไหม และการใช้ skill เนี่ย มันเป็นการถอยหลังซึ่ง จะให้ผมปุ๊บแล้วก็เป็นนาคอสมันก็ยากนะฮะ อ่ะมาดู skill ต่อไปกัน skill ต่อไปจะเป็นตัว X นะครับ skill นี้ผมชอบนะผมลองกดไปแล้ว มันจะเป็นการรวบเข้ามาครับแล้วก็ฟาดกลับออกไปนะฮะตรงนี้เราสามารถ combo โดยการใช้ C ตามไปต่อได้เลย เห็นไหม มันจะเป็น combo กันได้นะครับหรือว่าถ้าเกิด จะใช้ R ตามก็ได้นะแต่อาวุธอันเนี้ยผมบอกตามตรงมันเป็นอาวุธที่น่าจะไม่เข้ากับสายเลือดมากสุดๆเลยนะครับเพราะว่าสมมุติว่าผมปาดเขาออกเดี๋ยวคุณดูนะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยกว่าจะง้างคือเขาแดดออกไปแล้วหรือไม่ก็ฟันสวนมาเรียบร้อยนะฮะโดน combo แทนนะครับเพราะงั้นผมแนะนำนะใช้ X เสร็จเราใช้ C เฉพาะอาวุธนี้นะอาวุธอื่นผมว่าน่าจะ combo ได้อยู่มาดู C กัน C เนี่ยจะเป็นการ พุ่งไปไกลๆเลยแบบไกลๆเลยโคตรดีอันนี้ผมชอบมากใช้เคลื่อนที่ได้เข้าหาได้ไล่ได้หรือว่าหนีได้นะครับ ปึ๊บเห็นไหมยาวๆเลย ยาวๆเลยนะท่านผู้ชมโคตรดี skill นี้ผมชอบมากๆนะครับ มันอารมณ์จะคล้ายๆกับไอ้ skill ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่มันจะคล้ายๆกับ forward เนี่ย forward เนี่ย forward passage นะครับ ของตัวเคนโดเนาะที่มันจะเป็นเหมือนดอกซากุระลอยอยู่รอบตัวแล้วพุ่งดาบไป แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่พังเกาะนะตัวนี้มันจะบล็อกได้หรือเปล่าน่าจะบล็อกได้เดี๋ยวเดโมลองตั้งการ์ดให้พี่หน่อย ลองดู โอเค ปึ๊บ เห็นไหมกันได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นตัว flower ของเคนโดเขาจะบล็อกการ์ดทิ้งนะครับเบรกการ์ดทิ้ง ขอดูตัว X หน่อยกันได้ไหม กันให้หน่อย อ๋อกันได้หมดนะฮะแต่ที่การ์ดแตกเพราะว่าหลอดน่าจะเต็มนะครับโอเค ก็โอเคนะ สำหรับพลัง regen แต่ผมยังมองว่ามันไม่น่าหวือหวานะครับส่วนตัวมองว่าเฉยมากเลยนะ ถ้าให้เทียบกับ common 1% ผมให้สายฟ้าแดกแน่นอนตัวกัน แต่ว่าความโกงมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมคือ มันเป็น shikai อันเดียวที่ดูดเลือดได้ครับ เห็นเลขตรงนี้ไหม เดโมฟันพี่มา พอ เนี่ย stack ตรงนี้จะเพิ่มเลือดคุณเรื่อยๆครับพูดง่ายๆว่ามันเป็น Shikai สายยื้อเวลาสมมติว่าเรายื้อเวลาจนฝ่ายตรงข้าม mana หมดได้เนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงเลือดก็แดกเพราะว่าผมจะบอกอะไรให้นะ Z แล้วก็ X แล้วก็ C ใช้เลือดครับ ไม่ได้ใช้ mana คุณสังเกตดีๆ อ๋อใช้แต่ใช้น้อยมากนะครับแต่ว่ามันจะใช้เลือดผสมนะครับทำให้เท่ากับว่าเราจะใช้ skill ธรรมดาได้ เยอะขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นสามารถสแปมได้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าเกิดเราเล่นยื้อจน mana เขาหมดได้ก็ easy เลย นะครับอันนั้นเป็นในกรณีตัวๆเนาะแต่ถ้าหลายคนผมว่าคงไม่ไหวนะฮะ อ่ะเดี๋ยว demo มาเลือดเต็มแล้วบอกพี่เดี๋ยวเราลอง test PVP กันนะครับ
เต็มแล้วพี่เต็มแล้ว
เอาเลยปะ
ได้เอาเลย
เดี๋ยวออกตีก่อนเราจะได้ไม่เห็นเลือดกันอ่ะ1 2 3มาอันนี้เอาจริงๆเลยนะเราจะไม่อ่อนข้อยกันนะ
เอ
เอามา เอาดีๆนะ demo เนี่ยโคตรเกลียดเลยเหี้ยน้ำน่าเกลียดว่ะ ยังก่อนไอ้หนุ่มโดนกูสวนไง เอ้ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาเลยนี่ถือว่าต่อให้นะ โอเคเปลี่ยนภาษาละมา โอ้โหอ๋อใช้โดนขัดได้ด้วยเหรอโคตรแย่ โอ้โห นาคอสโอ้โหจะหันหลังเล่นแบบนาคอสซะหน่อยเวนเอ้ย โอ้ยอย่าเย้หนุ่ม โดนไปดิ โอ้โหน้ำน่ารำคาญจัด โดนไปดิโดนไปดินาคอสนาคอส <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาแซดมาทำไมวะ จิ้มอุ้ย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 จะตายจะตายเอาจะตายเอา โอ้โห นี่เอ้ยแต่มันก็ต่อเนื่องอยู่นะเอาดีๆ skill เขาก็แอบต่อเนื่องนะท่านผู้ชม ผมอาจจะ PVP ไม่ค่อยเก่งเนาะเพิ่งได้มา ก็ยังไม่ได้ชำนาญมาก นี่โอ้หลบแบบดิจิตอลไง เรียบร้อย หันผิดทาง เขาเรียกว่าดุเข้ามาน้องแล้วก็กดแซดแบบนาคอสไม่ทัน โอ้ยจะตาย ห้ามโดนแล้วนะผมจะไม่รอดแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเลย skill หากินกู มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวโมมา เรียบร้อยอุ้ยยังไม่ตายเหรอวะ เอาดิมานากูหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย มานามึงมีกี่หลอดเนี่ยเดโม
หมดเหมือนกันพี่
เออสุดท้ายไอ้เหี้ย อุ้ยเกือบแพ้ลุ้นยังอ่ะเอ๊ะทำไมกูกากจังวะท่านผู้ชมเห็นว่าผมพยายามจะใช้แซดแล้วนะเว้ย แต่แบบกูพยายามจะเป็นนาคอสแล้วแต่มันยากเกินนะใครที่เล่นเลือดเป็นหรือว่ารู้ว่า skill นี้ใช้ยังไงผมขออนุญาตกราบ <laughs> มาสอนทีนะฮะแม่ง ไม่รู้ว่ามัน เล่นเหมือนใช้แค่ X กับ C เท่านั้นเอง นะเดี๋ยวรอบหน้าผมไม่ใช้ผมลองไม่ใช้ Z เนาะมันจะได้ประหยัดตัว mana แล้วก็ตัวเลือดที่ใช้ skill ด้วยเพราะว่าทุก skill ใช้เลือดหมดนะครับผมใช้เปลืองก็เหมือนว่าผมทำให้ตัวเองตายเร็วขึ้นนะมันคือดาบสองคมนะเล่นไม่เซียนก็ไก่ไปเลยนะครับ Shikai นี้เนาะ มา เลือดเต็มแล้วบอกเดโมเดี๋ยวเรามาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
ได้พี่
โอเคตอนนี้มานากับเลือดผมเต็มแล้วน้องก็พร้อมแล้วมาเดี๋ยวเรามาดวลกันรอบสุดท้ายนะฮะถ้าผมชนะก็คือ 2-0 ขาดแต่ถ้าน้องชนะก็คือ 1-1 โอเคไหมเอามา 1 2 3รอบนี้พี่ไม่ใช้แซดแล้วนะไม่ติดเล่นแล้วนะ มัวแต่พูดไงโดนเลย เฮ้ยเขาเรียกว่าถอยออกก่อนแล้วถอยออกมาตั้งตัวไอ้น้อง โอ้โหน้ำแม่งน่ารำคาญ โอ้โหเดโมขัดดีจังวะ เข้ามานี้ก็โดนนี่หนุ่มน้อย โอ้ย บอกเขาว่าจะไม่ใช้แซดแต่ก็ยังติดกดอยู่ ใครจะอดใจไหวโดนคอมโบชุดใหญ่ น้ำทำลมง่ายดีเนาะ จริงน้ำนี่ก็น่าเกลียดนะท่านผู้ชม
ได้พี่
โอ้โหดูดิ โอ้โห จะตายแล้วผมแย่แล้ว โอ้โห แพ้ปะเนี่ย เดี๋ยวโมพี่ขอโทษเอื้อ เลือดเหลือเยอะปะ
เลือดเหลือเยอะพี่แต่มานาจะหมดแล้ว
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมผมไก่เองเหรอวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วน <laughs> น่าสนใจสุดๆกันดีกว่า นะครับ จริงๆอ่ะผมคิดว่าผมไม่อยากจะไปเปิดบังไคแล้วก็ไล่เกียนคนให้ดูในคลิปแต่ว่า แบบนั้นมันจะเห็นแบบไม่ชัดไหมหรือเอาไงดีวะเดโมเอาปะ ไปเราจะให้เขาดูชัดๆคือเทกัน2คนหรือว่า จะไป ไล่เปิดในเซิร์ฟดี โอเคผมตัดสินใจได้ละคลิปนี้เราคงจะไม่ได้ไป showcase PVP จริงจังแล้วกันเพื่อที่จะได้รีวิวอย่างมีประสิทธิภาพเนาะก็คืออยากจะให้ดูชัดๆทีละ skill นะครับเพราะว่าไปผมน่าจะลนแล้วก็น่าจะกดไม่ถูกเพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะฮะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดบังไคเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดดาบก่อน กด โอเคเปลี่ยนดาบอ่ะเอานั้น1 2 3 Ctrl J โอ้โห โคตรจะเท่ให้ตายเหอะดูดิ อาวุธเปลี่ยนขอดูตัว R หน่อย โอ้ยเท่อย่างนี้เลยเหรอ เย็ดเค
มันติดอะไรได้พี่
Z เหมือนเดิม X ก็เหมือนเดิมแต่เหมือนว่าระยะก็เท่าเดิมอยู่ C ก็เหมือนเดิม ต่อไปมันเป็นอะไรตัว V หรือตัว G วะตัว G เหรอ โอ้ย โอ้ยโหดเกิน ตัว G แล้วถ้าเป็นตัว T อ่ะ <laughs>
โอ้โห
ใครจะสู้อ่ะท่านผู้ชมใครอยากจะสู้ก็เข้ามา ดูระยะ
แรงสัตว์เลยพี่
ดูระยะแรงปะ แรงปะเดี๋ยว
แรงมาก
แรงมากเลยเหรอ
ตีไม่กี่ ตอนนี้เลือดเหลือนิดเดียวพี่ตีทีเดียวตายเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย raid boss เนี่ยผมถามหน่อยว่าจะสู้ยังไง <laughs>
ตีธรรมดาอะพี่
เอออันนี้ M1 ธรรมดาเลย
ว่าไปเลย
อ๋อแต่ว่าเราต้องปิดถ้าเราจะกลับไปใช้ skill มันต้องปิดเห็นป่ะกดตัว T ปิดออกแล้วมันก็จะกลับไปใช้ skill ได้ จะกลับไปเล่นพวกท่านี้ได้ โอ้โหเย็ดเข้ ป้าไปแล้ว มีคนไหมไม่มีอ่ะ โอ้ตายละโอ้แต่รถไวอยู่รถไวอยู่ แต่กดตัวทีมันจะเป็น M1 โหมด ก็คือสายนี้ M1 อย่างเดียว แต่ขออนุญาต อ๋อแต่มันใช้เลือดในฟันทุกครั้งใช้เลือดแต่คุณเลือดที่เด้งดูเลือดที่เด้งแค่เลือดเด้งเยอะจัง เดโมฟันพี่หน่อยเดโมฟันพี่หน่อย โอเคพี่จะดูว่าตอนใช้เลือดมันเด้งไหมอ๋อฟันไปเลือดลดนะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ได้ทำ damage ไม่ได้ดูดเลือดกลับมาก็คือเรียบร้อยนะเห็นปะคุณจะต้องฟันให้โดนเพื่อรีเลือดนะครับมันก็คือดาบสองคมเหมือนที่ผมเคยบอกแต่ขอดูนะแป๊บนึงนะมันใช้สักอ๋อตรงนี้ถ้าเกิดคุณเปิดเนี่ยคุณโดนผนึก skill หมดเลยนะ1 2 3 4 5 6กดไม่ได้สักปุ่มนะครับ Z X C G W T กดไม่ได้เลยนะครับคุณจะต้องกดตัว T เพื่อทำการปิดเพื่อกลับไปเล่น skill นะครับแบบนี้โอ้ยวิ่งวิ่ง อ๋อก็แต่มันสามารถเปิดสลับไปสลับมาได้นะครับ ถือว่าโอเคนะ ปาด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 โอ้แต่ผมชอบ M1 มากเลยว่ะ เนี่ยโดนลุมก็สู้ได้ฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนตัวบังไคที่เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับผมเชียร์เลย เนี่ยสู้ยังไง ใครรู้ตอบผมทีนะครับสู้ยังไง <laughs> นะเอาแบบตัวตัวนะครับถ้าลุมก็ 2-1 3-1 ผมว่ายังไหวอยู่นะครับ นะทำสำหรับคนที่เล่นเก่งๆนะครับผมเล่นไม่เก่งไงผมไม่สามารถพูดได้เลย นะครับแต่เอาเท่าที่ผมเคยเจอนะ1-16 โดนมาแล้วนะครับไอ้บังไคตัวนี้แหละมาตบผม16คน เรียบ หมดละ โอเควันนี้ได้ดูกันแบบชัดๆเลยเนาะก็คือรายละเอียดครบถ้วนแน่นอนนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะ อ่ะเดโมอยากจะลอง <laughs> 1-1กับบังไคเปล่า
ได้พี่เดี๋ยวเราเลือกก่อน
<laughs> ได้ก็เฮียแล้วบังไคกูหมดแล้ว
อ่าเรียบร้อยเลย
อ่ะท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมยังไม่รู้นะครับการเปิดบังไคของเกมนี้มันไม่เหมือนหลายๆเกมคือหลายๆเกมเปิดได้รัวๆถูกไหม แบบว่าสมมุติว่าคุณสู้หนึ่งครั้งตายแล้วกลับมาเปิดใหม่ได้อะไรแบบนี้นั่นคือหลายๆเกมที่ทำออกมาแต่ว่าเกมนี้ครับเขามีกฎก็คือ บังไคใช้ได้ทุกๆ1ชั่วโมงสมมุติเนี่ยผมเปิดแล้วตอนนี้ผมจะใช้ได้อีกทีก็คือต้องผ่านไป1ชั่วโมงนะครับแล้วต้องไปนั่งเก็บหลอดไอ้ตรงนี้ให้เต็มนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคิดว่าคงจะ ละเอียดนะละเอียดมากเลยผมรู้สึกว่าผมน่าจะเก็บหมดทุกจุดแล้วล่ะไม่น่ามีจุดไหนพลาดนะครับเล่นกากยังไงไม่พอใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ PVP ไม่เก่งจริงมัวแต่ทำคลิปไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะฮะต้องขออภัยจริงๆอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆนะครับให้กับNUTNGaคนนี้ด้วยจะ1,200แล้วช่วยกันหน่อย นะครับ นะ <laughs> โอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอ้ยอย่านิ่งดิเราอะเนี่ยอยู่ไม่เป็นเนี่ยเราอะ
บายบายพี่อ่ะบายบาย
บายหน้ามึงอะ <laughs> เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาอ่าได้พี่มา
มาอะไรหมายถึงว่าสวัสดีคนดูใหม่ไหนไหนไหนลองดิ
สวัสดีใหม่อ่ะพี่
เออสวัสดีสวัสดีอ่ะพี่สวัสดีไปแล้วเองสวัสดีคนดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอออย่างนั้นแหละ